สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการ ตั้งค่าแสงสว่างตัว กล้องถอยนะครับจะไปกันเลยนะครับ ก็พอเปิดหน้าจอมาก็จะเจอหน้าจอนี้นะครับ กดดำเนินการต่อนะครับ แล้วก็ จะเห็นสามเหลี่ยม ด้านบนตรงนี้นะครับ ให้กดแล้วก็เลื่อนลงนี้ครับ ปึ๊บ อ่าอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตั้งค่านะครับ กดตั้งค่า อ่าอย่างนี้ แล้วก็ตั้งค่าแสดงผลนะครับ ตรงนี้ระบบตรงนี้จะมี Audio นะครับตั้งค่าแสดงผลบลูทูธอ่ะแล้วกดที่การแสดงผลนะครับ แล้วก็มาที่การปรับภาพตรงนี้นะครับ อ่ามันจะขึ้นมีทั่วไปมีโฟน ตรงนี้นะครับ แล้วก็กล้องอ่าแล้วก็เข้าที่กล้องตรงนี้แล้วกดตรงนี้นะครับ แล้วก็ปรับ แสง ได้เลยนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ ความเข้ม ความเข้มของแสง นะครับ ความสว่าง อ่านะครับหรือเราจะกดตรงนี้ก็ได้นะครับ บวกลบนะครับ หรือจะกด เอามือแตะตรงนี้แล้วก็ลูดเอาเลยนะครับเนี่ย อ่าเดี๋ยวเข้าเกียร์ถอยดูนะครับ อ่านี้ อ่านี้เกียร์ถอยนะครับ อันนี้มาเกียร์ N อ่า นี่คือสว่าง สุดเลยนะครับแต่ผมเอาลงนะครับ เกียร์ถอย อ่าอันนี้มันก็จะลดลงนะครับ ในภาพอาจจะไม่ชัดนะครับ ในวิดีโอนะครับ อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ เวลาปรับนะครับก็ ตำแหน่งเกียร์ก็เลื่อนได้เลยนะครับ เอ็น อาร์ นะครับ อย่างนี้เราก็เลื่อนมา แสงสว่างอย่างนี้ ก็ไป N ไป R อย่างนี้นะครับ มัน สามารถทำได้เลยนะครับ อย่างนี้ แล้วก็เลื่อนลงมา N แล้วก็ปรับใหม่อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ปรับแสงใหม่ แล้วก็เลื่อนไป R เพื่อดูนะครับ ก็ลอง ปรับกันดูนะครับ อันนี้คือปรับได้นะครับ โอเค ขอบคุณครับ